แสกกับสีที่แปดนะครับสีแสกกับสีชมพูแม่ปีนี้ยอมรับเลยว่าสีแสกนี่แรงจริงๆฉุดไม่อยู่เนี่ย
กำลังซ้อมกันอยู่นะครับก่อนจะลงสนาม
สีแสกนี่ฉุดไม่อยู่เลยครับปีนี้
แนะนำตำแหน่ง
ถ้าสีแสกตอนนี้ชนะตะกร้อชายและวอลเลย์บอลหญิงไม่ต้องพูดถึงเลยนะถ้วยรวมเนี่ยโอกาสทุกเซนเห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ผมก็จะใส่ยา เอายาเย็นให้กินนะ
อ่าลงไปหกคนแรก
สีแสกนะครับคืนนี้เรามีเลี้ยงนะฮะใส่น้อง
พฤติกรรมของคุณถูกเก็บไว้ในนี้หมดแล้ว
สีแสกของเรานะครับอายุรวมกันก็สองร้อย
เย้ โอ้นักกีฬานี่หว่า
นี้ ระหว่างสีฟ้านะฮะกับสีแดงนี่เป็นคู่รักคู่แค้นกันมาก่อนนะครับ นะครับเป็นคู่ที่หกของวันนี้นะครับ ในส่วนของเซปักตะกร้อก็คือในคู่ที่หกเหมือนกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ
กำลังซ้อมตะกร้ออยู่
อันนี้ก็ขอประกาศเป็นครั้งที่สามนะครับประกาศเป็นครั้งที่สาม
โอ้โห
นักกีฬาสีเหลืองนะครับประเภทบาส
ฝากหน่อยนะ อ่านักฟุตบอลนี่หว่าวันนี้เห็นลงไปเตะบอล ยิงเขาอ่ะวันนี้ ถ่ายหมดแล้วคนยิงเข้าอ่ะ เอาหันมาดูหน่อยกองเชียร์
โอ้ยประธานจะสาวๆเนาะ
<laughs> อารมณ์ได้นะ
ว่ารถมันไหนก็น่าเตะนะ จะได้กอง ขอเขา ก็เป็น กัปตันเขาก็ได้การแล้ว เขาก็ได้แต้มค่าตัววันนั้น
เฮ้ย